กรุงเทพมหานครเดินหน้ารับฟังความคิดเห็น พร้อมเตรียมเปิดให้ภาคเอกชนร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายสายสีลมตอนที่ 3 ช่วงบางหว้าตลิ่งชัน คาดสามารถเปิดให้บริการได้ปี 2576
สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมประชุมสัมมนาประชาสัมพันธ์โครงการและรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงทุนโครงการหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนโครงการศึกษาและวิเคราะห์ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครส่วนต่อขยายสายสีลมตอนที่ 3 ช่วงบางหว้าตลิ่งชันหรือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายสายสีลมตอนที่ 3 จำนวน 6 สถานีระยะทางกว่า 7.5 กิโลเมตรเพื่อบรรเทาการจราจรบนถนนเพชรเกษมราชพฤกษ์และรองรับการขยายตัวของเมืองฝั่งธนบุรีให้สอดคล้องตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช 2562 ในหมวด 4 ส่วนที่ 1 การเสนอโครงการณ ราชพฤกษ์ฮอลล์แอนด์เวิร์คสเปซเขตตลิ่งชันกรุงเทพเพื่อนำเสนอข้อมูลสาระสำคัญของโครงการวัตถุประสงค์และขอบเขตรูปแบบการร่วมลงทุนพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาโครงการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องพร้อมจ้างที่ปรึกษาเพื่อวิเคราะห์ด้านวิศวกรรมการเงินเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมและการบริหารความเสี่ยงเพื่อให้สอดคล้องกับขั้นตอนกฎหมายก่อนจัดทำเป็นรายงานเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติตามขั้นตอนต่อไปโดยหลังจากนี้สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครจะรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนนำมาพิจารณาประกอบการศึกษาของโครงการและจัดงานสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นการลงทุนโครงการของภาคเอกชนอีกครั้งในช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เพื่อนำเสนอผลการศึกษาการวิเคราะห์และรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมเพื่อให้ภาคเอกชนได้รับทราบต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามความคืบหน้าและรายละเอียดของโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.bangwa-tellingchanexstation.com สัพทวี ศรีวิบูลย์รายงาน